กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีลุงป้าอาวอาสู่หม่องสู่บ่อนสู่คู่สู่คนที่ติดตามรับชมช่องชะนีป่าพี่น้อง พบพ้อกันคือเก่า มื้อนี้เฮาก็สิย่างออกเมือนา เฮาสิไปหลกกล้าพี่น้องเอ้ย หลกกล้าเตรียมดำนามื้ออื่นอีกพี่น้อง ยังนายังบ่แล้วยังคือเก่าพี่น้องเอ้ย ฝนกะบ่ตก เมื่อคืนกะฝนตกน้อยเดียว มันบ่มีฮอดน้ำฮอดใน <coughs> เฮาก็สิได้ย่างไปหลกกล้าพี่น้อง มื้อนี้สิหลกกล้า มื้ออื่นก็คือสิดำนาอีกคือเก่าพี่น้อง ดำไปนี่แหละพี่น้องเอ้ย เพื่อสิแล้วพี่น้อง ต้องเบิ่งกันหลายมื้อหลายเว็นอีกเนาะ ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ถ่ายแต่แนวเก่าให้เบิ่งตลอด ให้พี่น้องเบิ่งธรรมชาติพี่น้อง ธรรมชาติของบ้านเมืองเฮา อยู่ไฮ่อยู่นาแบบยังสมัยโบราณอยู่พี่น้องเอ้ย ยังบ้านนอกบ้านนายังคือเก่าพี่น้อง ตอนนี้ชะนีก็ยังย่างออกอยู่พี่น้อง นาชะนีก็สินี่แหละพี่น้อง บังป่า ไกลเติบยัง เอ๊ะ หมาพี่น้องเอ้ย หมานำไปลงกกข้าวเพิ่น สิบังป่าตัวนี้แหละพี่น้อง นาของชะนีนะ อากาศมันแดดแฮงพี่น้องเอ้ย ชะนีก็เลยต้องปิดเนี่ยจักหน่อย ถ้าบ่ปิดแฮงสิอึมๆนะพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามื้อใดก็แดดแฮงแฮง มื้อใดเฮาก็แข่งแต่แดดเนาะ บ่เคยว่าสิบ่ได้แข่งแดด เบิดอย่างบ่ได้ดำนาก็ขึ้นโคก เบิดอย่างบ่ได้ขึ้นโคกก็ดำนา มีอยู่สองอย่างพี่น้อง ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ ถ่ายแต่แบบเก่าให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะ อย่าเพิ่มเบื่อหน่ายเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้ดำนาแล้วก่อนเนาะ ชะนีจังสิไปถ่ายบ่อนหั้นบ่อนนี้ให้เบิ่ง ฮอดเถียงฮอดนาแล้ว นี่รถพ่อน้องอเนยพี่น้อง รถอีห้าง <laughs> รถอีห้างของเพิ่น บ่าวต่ายหลกกุ่นๆอยู่พี่น้องเอ้ย หลกกับน้องต้าน พากันหลกอยู่สองคน หลกง่ายอยู่บ่ ยากบ่ เออ โอ้ ฝนตกมาสั่นแล้วหลกยากเนาะ พี่น้อง คันแม่นว่าฝนบ่ตกหลกง่ายแม่นบ่ ป้า งัวกิน งัวออกมากินในไสนี่น่ะ มีแต่กีบใหญ่ๆ เล็มเอาหั่นแหละ เสียดายกีบใหญ่เลย
งัวใหญ่เต้นออกมาวานนี่
โอ้ย พี่น้อง พากันได้จักมัดแหละ
จักเท่าไรแหละ ผู้บ่าวผู้ใดไปแส่
โอ้ พี่น้อง เอาหลกกล้านำกันเด้อพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อหลกกล้า มื้ออื่นพุ้นแหละมื้อดำ น้องยอดก็มา มาหากบ่มีคนละบัดเมือ เฮาอันเขาไปกินข้าวพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาแล้วบ่เห็นไผ เพิ่นก็เลยกลับเมือคือเก่า น้องยอดคนขยันนะพี่น้อง หลกกล้าก็ได้หลายมัดเติบพี่น้องเอ้ย กล้าจนเหี่ยวแห้งหมดเลย จังได๋น้องตาลเพิ่นก็เอาลงไปแส่พี่น้อง หลกกล้าอยู่สามคนพี่น้องเอ้ย มีน้องตาลแล้วก็บ่าวต่าย เฮาสามคน กล้าก็งามๆ พี่น้องเอ้ย แต่ว่าหลกยากจังหน่อย มันอยากโปด เพราะมันบ่มีน้ำพี่น้อง คันมีน้ำก็คือสิง่ายอยู่ดอก หลกกล้าก็ได้ อันนี้กล้าบ่มีน้ำ บ่าวต่ายลาวก็หลกไวๆ เลยพี่น้อง
หลกกล้าก็คักๆ มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง
มาซอยหลกกล้าดำนาพี่น้องเอ้ย แค่นี้แต่มีคนซอยพี่น้อง น้องยอดก็มามื้อนี้นะ มาเพราะว่าบ่เห็นคน เพราะว่าเมือซอย โอ้ย สนี่มาแต่บังหัวโพนเนี่ยบ่ บ่เห็นน้องยอดพี่น้องเอ้ย น้องตามาปาดหัวหน่อยไหม ปาดหัวลงไปแส่ เบิ่งหาสินับบ้องเบิ่งพี่น้อง หากะมา 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 ได้ 30 มัดพี่น้องเอ้ย หาก็ได้ 30 มัดเด้อ หลกแต่เฮิงน่ะ <laughs> บรรยากาศยามท่งไฮ่ท่งนาพี่น้องเอ้ย นาก็ยังบ่แล้ว อันนี้สิจูบดำมื้ออื่นพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็หลกกล้าซะก่อน คันแม่นว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ได้พี่น้อง คันแม่นฝนตกก็คือสิบ่ได้จูบได้หยังเนาะ ก็คือสิดี สิบ่ได้เปลืองน้ำมันอีก อันนี้ โอ้ย จูบขึ้นมาแล้วเปลืองน้ำมันนะพี่น้องเอ้ย กากระโปดนะจักหน่อยโลกยาก ถึงมีหญ้าพร้อมบ่ หญ้าก็มี สนี่ก็เป็นผู้มัดพี่น้อง แต่ก็เป็นตากล้องพร้อม เป็นทั้งสองอย่างเลย โอ้ยหิวน้ำเด้ เอาน้ำมาอยู่ น้ำคณา พอตายมัดด้วยหามัดเป็นบ่
เป็น
มัดกะก็เป็นนะพี่น้องผู้ชาย ผู้ชายอยู่เมืองลาว
ใกล้สิได้เลยแหละเขาเจ้าว่า
<laughs>
เป็นเบิดเลย
อาจจะดำไห่ดำนาบ่ ดำไห่ดำนาลกก้ามัดก้าพี่น้อง น้องต่ายเพิ่นได้เบิด
เจ้าใกล้สิให้เป็นกระเทยแล้วเขาว่า ทีนี้ก็เป็นไปเบิด
แม่น เป็นมัดก้าพี่น้อง มัดงามกว่าเฮาอีกไปจัก เฮายังมัดขี้ลายกว่าพี่น้องเลย ใครแน่แต่ลมพี่น้องลมพัดวีวีพุ่น บรรยากาศแบบธรรมชาติล้วนๆพี่น้อง มาเมื่อวานในง่วงมากินบ่อนนั่นแหละ บ่อนทางหน้าจะโลกไงบ่ แต่ก็โลก
ข้างหลังมันกินหลาย
ทางหลังมันกินหลาย มันหลักออกมาบ่
มันเต้นขอบหัว
ไป งัวเฮาก็มาเก่งแท้เต้นของหัวเลยพี่น้อง แบบหิวหญ้าแห้ง
เห็นก้าเขียวๆเป็นตาหยา
แม่นมันก็คือคนนั่นแหละเนาะ เมื่อวานนี่เอื้อก็เล่นไหลนั่นนี่เด้มันออกมากินนั่น เอื้อก็เลยเล่นได้ ธรรมศาสตร์บ้านนอกบ้านนาเฮาพี่น้องดำไห้ดำนากันยังบ่ทันได้แล้ว เมื่อนี้น้องนัดกับบันแม่น้องอเนยยังบ่ทันได้ออกมา เพิ่นไปธุระอยู่หน่อยนึงพี่น้องเอ้ย เฮาก็เลยออกมาก่อนเพิ่น ออกมาถ่าเพิ่น ตอนนี้ก็นั่งถ่าอยู่คันนาพี่น้อง พอลูกกะหากันแล้ว
น่ะเรียบร้อย
โอ้ นี่พี่น้องมัดก้าเพิ่น <laughs> มัดก้าน้องตาย
มันก้าก็จะคือคล้ายๆคือคนนี่แหละ
<laughs> เป็นอุจุกคือคนวะ
จุกๆบักใหญ่เลย
น้อง บรรยากาศแบบว่ามันแดดอบ อบคือเต่านะพี่น้อง แดดอบเท่าเขาเจ้าเอิ้น แดดอบอบแบบนี้นะฮ้อนแห้ง น้อง มื้อนี้ก็ชะนีก็ขอจบเท่านี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่าหน่อยเด้อพี่น้อง พบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย เฮาสิมีแนวให้ลุ้นๆ จากแนวใด ถ้าเบิ่งถ้าชมนำกันเด้อ สบายดี